What are you doing? Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what? Oh yeah, everything's fine. What are you doing? Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what? You know what I'm talking about. What are you doing? Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what?
No.
What are you doing? What are you doing? Oh yeah, everything's fine. Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what?
Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what? What are you doing? Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what? Oh yeah, everything's fine. What are you doing? What are you doing? Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what? Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what? What are you doing? You know what I'm talking about. You know what I'm talking about. What are you doing? That feels really powerful. What are you doing? What are you doing? Ladies and gentlemen, am I totally screwed or what?
Goodbye.
No. No.
เอาไปเริ่ม อ่ะเริ่มได้แล้ว เปกัสซัสออกนำไปก่อนนะฮะ จูนี่ก็ยังไม่วิ่งนะฮะยังมึนอยู่นะฮะ อ่าไปวิ่ง อ่าตกคู่ขึ้นมาใหม่ฮะบินขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องรอกันนะฮะ จูนนำแล้วนะครับตอนนี้ กระโดดข้ามแทร็กได้นะฮะถ้าห้าวอ่ะ ไล่ตามมาแล้วนะฮะ เอาละใกล้ถึงแล้ว อ้าวเจ๊ง <laughs> ไปไปขึ้นมาใหม่เจ๊งเจ๊ง โอเคถึงเส้นชัยแล้วเฮ้ยตก <laughs> ไปเลยเริ่มวิ่งใหม่ สองคนนี้ยังไงวะเก่งซะเปล่าวิ่งไม่เป็น กากจริง จูนน้ำอยู่โดดข้ามแท็กโชว์เลย เอาเอาเอาให้ถึงเส้นชัยเอาตกเจ๊ง มันยังไงกันวะเนี่ยสองคนนี้ ไปวิ่งใหม่วิ่งใหม่ เอาละฮะไอตอนใกล้ถึงเส้นชัยเนี่ยแหละ มันจะโลกโลก เรามาลุ้นกันดูนะฮะเปกัสซัสสิบสามนะครับ จะสามารถเข้าเส้นชัยได้โดยสวัสดิภาพหรือเปล่า กรรมการไปบังอะไรมั่งนะฮะ ตกคนนั่นน่ะ เจ๊ง ไปวิ่งใหม่ โคตรกริบไป โอเค เอาเฮ้ยจูนไปไหนอะ ถึงแล้วจ้ะ อ๋อโอเคโอเค เรียบร้อยได้ผู้ชนะนะฮะเรเชียเบอรี่นะครับ เนื่องจากเพกาซัสครับตกก่อนถึงเส้นชัยประมาณครึ่งเมตรนะฮะ โอเคจบทุกคนออกได้ครับ